ลานนี้เป็นทุกอย่างเลยเป็นลานกิจกรรมเป็นลาน แสดงศิลปะวัฒนธรรมลานเวียนเทียนลานกล่าวคำปฏิญาณเป็นทุกอย่างที่ลานนี้ครับ ออกพรรษา ปีที่แล้วเป็นงานแสดงศิลปะวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ ศิลปะวัฒนธรรมชาติพันธุ์ แล้วก็ เด็กๆก็จะมาแสดงกันตรงนี้ ศรีลังกามาใครมาก็ตามมากล่าวคำปฏิญาณก็จะมากล่าวอยู่ตรงนี้เวียนเทียนถวายหลวงพ่อ ครับสาธุครับ ดังนั้น ลานตรงนี้ วชิโรดมครับวชิระแปลว่าเพชร หลวงพ่อผู้มีใจเพชรจึงเรียกลานนี้ว่าลานบุรุษใจเพชร เพชรอย่างหัวใจของหลวงพ่อ ดังนั้น กิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงก็จะเริ่มแล้วก็ทำอยู่ในลานนี้ ครับ วิริยังคานุสาวรีย์อนุสาวรีย์ของหลวงพ่อวิริยังครับ อนุสาวรีย์ของความเพียร อนุสาวรีย์ของความอดทนอนุสาวรีย์ของความพยายาม เรียกว่าวิริยังคานุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ของหลวงพ่อวิริยัง ครับเข้ามาแล้วก็หยิบดอกไม้ฝั่งนู้นได้ด้วยด้วยนะครับหยิบดอกไม้ได้เลยขอบคุณอนุโมทนา ครับผมขอบคุณโยมโอครับ สาธุ โอ้ ถือว่า
อย่าอย่าถามอย่าถามครับ
พอพอเห็นดอกไม้แล้วเห็นภาพเลย คือ คือดอกดาวเรืองเนี่ยได้มาจากสวนในวัด ส่วนดอกเบญจมาศได้จากบิณฑบาตเมื่อเช้ามันนานเมื่อเดือนเมื่อเดือนที่แล้วนี่ ครับโยมที่เห็นตะเกียงสองดวงที่ตั้งติดอยู่ใต้สภาสมาธิสากลนั่นคือเทียนตะเกียงที่เลี้ยงไฟจุดครั้งแรก ครับที่ถวายงานหลวงพ่อจุดครั้งแรกก็ เลี้ยงไฟนั้นไว้เพื่อใช้ในการถวายเทียนถวายคำปฏิญาณหลวงพ่อตลอดมาครับ อย่างนั้นก็ เดี๋ยวเราถ้าพร้อมแล้วเนาะถ้าพร้อมแล้วเนาะอะไรนะครับ จะมีการดับไหมมีครับ ไม่ไม่มีใครไม่มีใครรักษาแล้วก็ดับทรงประชุมสงฆ์สามครั้ง พระเจ้าโกนาคมโนประชุมสงฆ์สองพระเจ้า กาปุสันโธต้นปฐมกัปพระท่านพระองค์ท่านประชุมสงฆ์สี่ครั้ง มากันโดยไม่ได้นัดหมายอย่างนี้สี่ครั้ง พระเจ้าโกนาคมโนองค์ที่สองพระองค์ทรงประชุมพระสงฆ์สามครั้ง พระเจ้ากัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงประชุมสงฆ์สองครั้ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมณะสักยะพระองค์ทรงประชุมสงฆ์ครั้งเดียว คือครั้งที่เป็นวันมาฆบูชาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ครับก็เรา บอกว่าเป็นวันจตุรงคสันนิบาตพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย คนมองจะมองว่า แล้วอัศจรรย์ตรงไหน ทุกวันนี้มีคนมีคำถามว่าวันมาฆบูชาอัศจรรย์ที่ไหนอัศจรรย์ตรงไหน มหัศจรรย์เพราะอะไร ครับ คน คนที่เป็นครูคนที่เป็นครู เก่งที่สุดในโลกเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ แต่คนที่สอนให้คนอื่นเก่งเหมือนตัวเองน่าอัศจรรย์กว่า คนที่เป็นครูสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ละกิเลสได้ เป็นบุคคลน่าอัศจรรย์พระเจ้าทรงตั้งให้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่คนทั้งหลายไม่ได้ยกย่องพระปัจเจกพุทธเจ้าคนทั้งหลายยกย่ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกเราจึงเน้นย้ำคำว่าพระองค์ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ และทรงสั่งสอนสาวกทั้งหลายเห็นไหมครับองค์ทรงสั่งสั่งสอนสาวกมีพระอรหันตขีณาสพเป็นอนุพุทธผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าอีกจำนวนเรือนแสนเรือนล้านฉะนั้นพระองค์จึงเป็นบรมครูจึงได้ชื่อว่าเป็นพระบรมครูที่สุดเพราะพระองค์ทรงดีและสอนให้คนอื่นดีด้วย นี่เป็นความอัศจรรย์ของคำสอนพระเจ้าตรงที่ เก่งและสอนให้คนอื่นเก่ง การสอนคนนี่เป็นเรื่องยากมาก แล้วคนที่สอนยากที่สุดในโลกคือ กู ใช่ไหมคนบอกว่าเนี่ยไปหามีเรื่องลือมีเรื่องเล่าลือโยมกรุงเทพลือว่า มหาเจ้าวัดวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเจอตัวยากมาก เจอตัวยากมาเจอในวัดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยไม่ได้เจอไม่ได้คุยทำไมไม่คุย เพราะโยมมาผิดเวลา ถ้าโยมมาเวลาฉันในหอฉันพูดไม่หยุดอย่าให้ได้จับไมค์ เป็นเวลาเดียวที่สอนคนอื่นส่วนที่เหลือทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นวันเป็นเวลาที่สอนตัวเอง เพราะตัวเองเป็นบุคคลที่สอนยากที่สุดในโลก ครับฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนคนพระองค์ทรงฝึกคนพระองค์ทรงสอนคนพระองค์เป็นปุริสธรรมสารถีพระองค์เป็นบุคคลผู้ฝึกสอนคนได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุษย์สานังพระองค์จึงเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นั้นพระองค์จึงขีดเส้นเลยว่าวิชาจรณะสัมปันโนโสเสโถเทวมานุเส บุคคลผู้มีความประพฤติดีมีความรู้ดีและความประพฤติดีย่อมเป็นที่เคารพของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย รู้ดี มีความเคารพประการหนึ่งแต่ประพฤติดีก็มีความเคารพประการหนึ่งประพฤติดีแต่รู้ไม่ดีคนก็นับถือไม่มาก รู้ดีประพฤติไม่ดีคนก็นับถือครึ่งเดียวในความรู้แต่ถ้ารู้ดีด้วยประพฤติดีด้วยย่อมเป็นที่สรรเสริญของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระเจ้าทรงเป็นวิชาจรณสัมปันโนความเป็นยอดของพระพุทธเจ้าพระองค์จึงเป็นบุคคลผู้สอนตัวเองได้และก็สอนคนอื่นได้ ให้คนอื่นสามารถดีทัดเทียมเท่าพระองค์ได้ พระอรหันต์คือบุคคลผู้ที่ละกิเลสสิบประการที่ชื่อว่าสังโยชน์สิบถ้าละครบสิบประการได้เป็นอรหันต์เหมือนกันหมดไม่มีอะไรแตกต่าง พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าเพราะละสังโยชน์ข้อสิบเอ็ด องค์ก็ละสังโยชน์สิบเหมือนกันใครประพฤติกระทำตามได้ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์เหมือนพระเจ้าก็ทรงละสังโยชน์สิบอย่างพระพุทธเจ้าเช่นกัน ฉะนั้นพวกเราจึงมาฉลองวันมาฆบูชาในวันที่พระองค์ทรง ประชุมพระสงฆ์ที่ดีเสมอด้วยพระองค์ เป็นความอัศจรรย์อัศจรรย์ที่คนคนหนึ่งสามารถสอนคนอื่นให้ดีทัดเทียมตัวเองได้ พระเจ้าทรงประกาศรัฐธรรมนูญในการสอนพระศาสนา สัพพะปาปัสสะอกรณังละความชั่วทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาทำความดีให้ถึงพร้อมสัจจิตตปริโยทปนังทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสเอตังพุทธานัสสาสนังนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้าทุกพระองค์สอนอยู่สองเรื่อง ไม่เคยสอนมากกว่านี้พระองค์สอนเพียงสองเรื่องวัตตคามินีปฏิปทาสอนให้คนอยู่ในวัฏสงสารอย่างปกติสุขมีสองอย่าง ละชั่วทำดีทำดีมันทำง่ายแต่ละชั่วมันทำยาก แต่ทรงสอนให้ทำทั้งสองอย่างคือละชั่วด้วยทำดีด้วย อีกคำสอนหนึ่งเรียกว่าวิวัตตคามินีปฏิปทาทรงสอนให้ออกจากโลกนี้ ออกจากวัฏสงสารนี้คือสัจจิตตปริโยทปนังทำจิตตัวเองให้ขาวรอบ วันนี้มาอยู่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเจ็ดวัน โยมทำไหมสามอย่าง ละชั่ว ทำดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ถึงแม้จะไม่ดีที่สุดแต่เราก็ยังเพียรพยายามอยู่ โยมทำสมาธิไม่ได้หรอกท่านเพราะว่าจิตโยมไม่สงบถ้าจิตโยมสงบแล้วโยมจะมาทำสมาธิ เพราะเราทำสมาธิหาความสงบ ถ้าสงบแล้วไม่จำเป็นนะ โยมเป็นคนไม่ดีโยมไม่เข้าวัดหรอกท่านโอ้โยมถ้าดีแล้วเขาไม่เข้าวัดกันหรอก สติดีๆก็ไม่หนีจากกรุงเทพมานอนเชียงใหม่แล้วเนาะหนาวก็หนาว ต้องเป็นคนสติดีกว่านั้นนะถึงมา ใช่ไหมล่ะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายวันนี้พวกเรามาปฏิบัติในแนวทางคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสองอย่างวัตตคามินีปฏิปทาและวิวัตตคามินีปฏิปทา พวกเรายังเป็นบุคคลผู้ที่เกิดร่วมวันทันคืนเมื่อพระศาสนาพุทธเจ้ายังอยู่ถือว่าโชคดีที่สุด โชคดีที่สุดเพราะอนาคตต่อไปปลายแดนพระศาสนาจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เราจึงบอกพระเจ้าว่าทุกขตะปัณณการะภูเตปฏิคันหาตุอาจารย์บรรลือพาสวดทุกเช้า ตอนเย็นครูบาก็พาสวดทุกวัน ทุกขตะปัณณการะภูเตปฏิคันหาตุขอพระองค์จงรับทานของคนยากทั้งหลายเหล่านี้พวกเราทุกคนเป็นคนจน เราจนเพราะเราไม่เคยเราเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าเราเป็นคนจนธรรม เราเป็นคนจนธรรมะของพระพุทธเจ้าเราเป็นคนไม่เคยได้เห็นพระพุทธเจ้าเราเห็นพระอรหันตขีณาสพแต่พวกเราก็ เข้าไปสัมผัสแต่พวกเราไม่เห็นอย่างท่าน นั้นผมชอบพูดเล่นๆเวลาที่ใครๆพูดทำสิ่งนั้นเพราะหลวงพ่อวิริยังสอนทำสิ่งนี้เพราะหลวงพ่อวิริยังสอนทำสิ่งนั้นเพราะหลวงพ่อวิริยังพาทำผมบอกว่าหลวงพ่อวิริยังพาเป็นพระอรหันต์ไม่มีใครเป็นอย่างพระหลวงพ่อวิริยังเลย เป็นพระอรหันต์อย่างหลวงพ่อวิริยังที่ผมจะอัศจรรย์ให้ดู จากนั้นเหมือนกันเราท่านทั้งหลายวันนี้พวกเรามาประพฤติมาปฏิบัติมากระทำตามในเมื่อมรรคมีองค์แปดยังครบพร้อมแปดข้อบริบูรณ์ไม่มีข้อไหนสูญหายไปเลย พระนิพพานก็ยังอยู่ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ทั้งหลายแม้พระธรรมคำสอนพระเจ้าก็ยังอยู่พวกเราเป็นพยานการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพวกเรามาปฏิบัติสมาธิภาวนาพวกเราก็เห็นความสงบอย่างที่ครูบาอาจารย์อย่างพระพุทธเจ้าท่านเห็นเหมือนกันฉะนั้นวันนี้พวกเรามาเป็นพยานมาเป็นพยานในความอัศจรรย์งานวันมาฆบูชาจึงเป็นความอัศจรรย์ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมนุษย์ ท่านดรบาบาซาฮิบอัมเบกาเพิ่งบอกลูกหลานในวันที่ประกาศตัวออกจากจันทานมาสู่ความเป็นชาวพุทธที่ลานดิสภูมิเมืองนาคปูประเทศอินเดีย เดือนเมษาพี่น้องจากดิสภูมินาคปู จะมาอยู่กับพวกเราสามเดือน มาปฏิบัติสมาธิภาวนาอย่างลังกากระทำจนถึงมิถุนายนมาให้โยมแม่บ้านห้วยน้ำเย็นเลี้ยงอีกสามเดือน โยมแม่ทั้งหลายบ้านห้วยน้ำเย็นจะได้เลี้ยงพระอินเดีย ออกจากอินเดียกลับไปสิบเจ็ดวันลังกาสมัครเข้าต่ออีกร้อยสามสิบชีวิตทั้งพรรษา ครับเลี้ยงพระวัดเดียวหมดปีละข้าวปีละสี่กระสอบ ลูกหลานหลวงพ่อวิริยังท่านบอกลูกหลานดรบาบาซาเฮบอัมเบกาประกาศว่า His message of man to man คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนจากคนสู่คนเพื่อคนโดยคน พระพุทธเจ้าเป็นคนสอนคนให้เหนือคน ฉะนั้นวันนี้ชาวพุทธทุกคน อยู่อินเดียอยู่เนปาลอยู่ศรีลังกาอยู่ในเมืองไทยเราเชื่อพระพุทธเจ้าเป็นคน แต่พระองค์ทรงเป็นคนที่ประกาศศักยภาพของคนอย่างดีที่สุด ภูมิใจที่ได้เกิดมาเจอพระพุทธเจ้าภูมิใจที่ได้มาปฏิบัติ กระทำความภาคความเพียรอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเพราะสิ่งเหล่านั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายพิสูจน์แล้วว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้หลอกพวกเราพระพุทธเจ้าท่านพูดตรงสอนตรงหงายในสิ่งที่คว่ำเปิดในสิ่งที่ปิดสอนพวกเราได้ค้นพบได้คำสอนของพระองค์งั้นวันนี้พวกเรามาบูชาพระพุทธเจ้าครูบาช่วยกันต่อเทียน นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภคาวะโห
มหาโภคาวะโห
ติโลกนาถัง
ติโลกนาถัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
อันชาวโลก
อันชาวโลก
เลื่องลือแล้ว
เลื่องลือแล้ว
ว่าเป็นมงคล
ว่าเป็นมงคล
ของทวยเทพ
ของทวยเทพ
เทวดา
เทวดา
และมนุษย์ทั้งหลาย
และมนุษย์ทั้งหลาย
เป็นผู้แสดง
เป็นผู้แสดง
ซึ่งอรรถะแห่งมงคล
ซึ่งอรรถะแห่งมงคล
แม้นข้าพเจ้า
แม้นข้าพเจ้า
ขอ
ทิ ทิโก ริโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
ติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา
โตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปา สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวา
ปฏิญาณว่า
ปฏิญาณว่า
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมีเมตตาต่อกัน
จะมีเมตตาต่อกัน
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมีความสามัคคีกัน
จะมีความสามัคคีกัน
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่นำวิชาสมาธิ
จะไม่นำวิชาสมาธิ
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะทำสมาธิ
จะทำสมาธิ
แผ่เมตตาจิต
แผ่เมตตาจิต
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อความสันติสุขของโลก
เพื่อความสันติสุขของโลก
ยิ่งขึ้นต่อไป
ยิ่งขึ้นต่อไป
ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินโย เหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย อาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญา ธัมโม สันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโน ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคา จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพลังไม จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด สาธุ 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 อนุโม